เรามา ส่งมาสเตอร์ทีมเด็กฝึกงานของเรา เนาะ
ก็จะมืดๆหน่อยครับ
จะมืดๆหน่อยนะ อันนี้ค้างแม่งน่ากลัวจริงๆทุกคนดู
คือแบบถึงถึงจะเป็นในหมู่บ้านอะ
แต่มันก็กลัวอยู่ดีเว้ย
เออ
ไม่รู้นะทุกคนเห็นหน้าผมปะ
ยาว ดูเลย
มันน่ากลัวจริงๆ ไม่ได้มา acting หรืออะไรนะ
แชร์ประสบการณ์
เออ ประสบการณ์หลอน มันอยู่ในหมู่บ้านก็จริงเว้ยแต่แม่งหลอนสัส
ตอนกลางคืนอะ
แบบวันนี้มันบรรยากาศโคตรเงียบเลย ตอนที่เองเดินมากันเมื่อกี้โคตรน่ากลัว
เดินก็สามคนอะ
นี่นะฮะ ถ่ายกล้องนี้ดีกว่าชัดดี นี่นะ ดูรอบๆ โหน่ากลัวว่ะ คลิปนี้ ถ่ายเห็นต้นด้วย จะทำเสียงไอ้
ที่ตาโตอยู่
ไห
ดูดูตาขวา
น ไม่มี
เอาดิ
ไม่มีเออ
คนนั้นก็ชื่อตาโต้
เหรอ ไอ้เหี้ยนึกว่าผี น่ากลัวจริง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มสี่สิบสี่
ก็หลอน
จริงไม่หลอนจริงเลย นั่นก็คือทางไปบ้านเรานะ ทางไปออฟฟิศนั่นแหละ เมื่อกี้แอบหลอนมันนิดนึงเจอคนอะ
แบบเหมือน
คือแบบ มันก็แอบน่ากลัวจริงๆอะ
อยากกลับมา
เดี๋ยวก็ลมอีกดอกต้น สักพักเนาะ ลมลมลมแล้วแม่งตัวไม่คายอยู่ตรงนั้น
หาเรื่องหมา
แมว นี่คลิปล่าท้าผีหรือคลิปส่ง อะไรนี่
ส่งหมาไป ขึ้นสวรรค์
<laughs>
เอา
จบคลิปเลยไหม
ไม่ได้
จบที่นี้มีเพียงเท่านี้ครับ